ดูลอกครับ นี่ลอกผมเอง คันตัวเองใช้ไม่ได้ต้องใช้คันอื่น เดี๋ยวหาตังค์ซื้อคันใหม่ครับ นี่คือสวิงในฉบับนักตกปลาในตำนาน
สวายครับมาแล้วครับสวายครับ
เฮ้ย
ช้อนมาครับช้อนมาครับช้อนมา ครับนะครับนะครับ
คุณมาจับดีกว่าครับคุณมาจับดีกว่า
ตัวเล็กครับไม่เป็นไรครับตัวเล็กครับเอาไว้
ตัวเล็กครับโอ้โหทำไมที่เหลือตัวใหญ่
เอาลงไหมยกขึ้นมาไอ้เหี้ยยกขึ้นมาครับ
ไม่ไหวครับ
ถ่ายอยู่ด้วยยกขึ้นมาดิเหี้ย ใช่ ไม่ถ่ายอยู่นะก็คนดูภาพไว้
นี่ครับ
บ้ากล้อง
ทำไมมันตัวเล็กจังเลย โอ้ไม่อยากได้ปลาสวาย
เราทำการปล่อยครับผม การปล่อยนะครับ
ใช้เวลาการเยื่อปลาในเวลา800 ล้านนาทีนะครับ1 ครึ่งนาทีก็เสร็จแล้ว
ที่ปากไหนอ๋อยากครับ นะครับ
ดวงตามันเป็นดวงตาที่คาดแค้นเหลือเกิน
การปล่อยนะครับ การปล่อย
เราจะสอนวิธีการปล่อยปลานะครับ เราใช้ตะกร้อตกในการตกกระดิ่งในบ่อพิตีฟิชชิ่งที่คูบัว
กันออกกันออก
คุณเดินข้ามไปก็ได้ครับ แล้วนี่ครับคือวิธีการปล่อย โอ้ bye bye See you again tomorrow.
มาครับ